New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอี่ยวเสือพานะครับ ไม่ได้เจอกันเดือนกว่าๆเกือบๆสองเดือนนะฮะ คิดถึงผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งอยากจะเล่า จักรยาน Cyclocross นะครับ น่าจะเป็น กีฬาจักรยานที่เข้ากับช่วงหน้าหนาวเป็นอย่างดีนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่ช่วงหน้าหนาวนะครับ จริงๆแล้ว Cyclocross เนี่ย คือต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นประเภทของจักรยาน ประเภทของกีฬาจักรยานที่ จัดได้แทบจะทั้งปีนะครับ แต่ว่าที่ช่วงพีคๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงประมาณฤดูใบไม้ร่วงถึงถึงฤดูหนาวนะครับ ก็จะสัมพันธ์กับสภาพอากาศ ซึ่งถ้าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เริ่มทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะเริ่มหนาวแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ เริ่มมีโคลนเริ่มมีหิมะอะไรพวกนี้บ้างแล้วนะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของ Cyclocross นะครับ จริงๆแล้วผมรู้จักคำว่า Cyclocross ครั้งแรกเนี่ย น่าจะหลังจาก ซื้อจักรยานแล้วก็ปั่นจักรยานมาสักประมาณ สองสาม ปีครับ คือ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ย Cyclocross มัน มันไม่ได้มาเป็นกิจกรรมนะครับ แต่ว่ามันมากับประเภทจักรยานครับ ก็คือว่าพอเวลาที่มีมีแบรนด์จักรยานเข้ามาทำธุรกิจในในแต่ละประเทศเนี่ย เขาก็จะพยายามเอาจักรยานแต่ละรุ่นเข้ามาขายใช่ไหมฮะ ซึ่งณตอนนั้นนะตอนช่วงที่เทรนด์จักรยานในเมืองไทยมันบูมเนี่ย หลายๆแบรนด์ก็พยายามเอาจักรยานหลายๆรุ่นเข้ามานะครับ แล้วก็มีรุ่นประเภทหนึ่งซึ่งเขาทำมาเพื่อใช้ในการแข่ง Cyclocross ก็จะมีการทำการตลาดของจักรยานประเภทนี้เช่นเดียวกันในในบ้านเราเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า มันค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์และรูปแบบเฉพาะตัวของจักรยานประเภทนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นขายดิบขายดีมากๆ ถ้าเทียบกับจักรยานเสือหมอบหรือเสือภูเขานะฮะ แต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจในในในตัวมันเองไม่แพ้กันนะครับ ถ้าจะเล่าเรื่อง Cyclocross เนี่ยอาจจะต้องเล่าเกริ่นเรื่อง ประวัติมันสักนิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้ว Cyclocross เนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเวลาคนพูดถึง กีฬาประเภทนี้ แล้วให้เดากันเล่นๆว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยส่วนมากทุกคนจะพูดถึงเบลเยียมมันก่อนนะครับเพราะว่าก็เป็นประเทศที่มีแชมป์ Cyclocross ดังๆหลายคนอยู่ในนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่ามี เรียกว่า มหกรรมกีฬาจักรยานด้านด้านนี้ส่วนมากจะจะอยู่ในฝั่งยุโรปนะครับ และในยุโรปเนี่ยประเทศที่จริงจังเรื่องจักรยานมากๆถึงขั้นเป็นกีฬาแห่งชาติเลยก็คือเบลเยียมนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Cyclocross มันถ้าถ้าเกิดว่าเอาแบบครั้งที่ถูกบันทึกไว้ครั้งแรกนะครับ เริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือที่ฝรั่งเศส มีนักปั่นท่านหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ search คำว่า history of cyclocross เนี่ยจะมีชื่อนี้ขึ้นมาเสมอนะครับก็คือก็คือ นักปั่นที่ชื่อว่า Daniel Gusso นะครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับเขา เริ่มคิดการแข่งประเภทนี้แล้วก็เริ่มจัดการแข่งแบบชิงแชมป์ฝรั่งเศสเลยนะฮะ <laughs> คือจริงจังมากนะครับประมาณปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับ Cyclocross เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นแบบ จะว่าไปมันเป็นเหมือนเหมือนมุกหรือเป็นกิมมิคในการแข่งขันนะครับก็คือว่า ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงการแข่งจักรยานเนี่ยส่วนมากคนก็จะคิดถึงการแข่งบนทางปกติใช่ไหมฮะแต่ว่า Cyclocross มันเกิดขึ้นด้วยด้วยด้วยไอเดียบ้าๆอันนึงที่ว่า อยากจะจัดแข่งปั่นจากเมืองนึงไปอีกเมืองนึงแบบที่ตัดเป็นเส้นตรงเลยครับคือคือไม่ว่าทางที่ ทางจากจุดจากเมือง A ไปเมือง B เนี่ยมันจะลัดเลาะยังไงแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าไอ้การแข่งประเภทเนี่ยจะมุ่งตรงไปอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะ ข้ามแม่น้ำข้ามห้วยอะไรต่างๆที่สำคัญคือเป็นการแข่งที่อนุญาตให้สามารถข้ามทุ่งนาได้นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเมืองต่างๆในยุโรปเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างอยู่ห่างๆกันแล้วก็ระหว่างเมืองเนี่ยก็จะมีทุ่งนามีพื้นที่ทางการเกษตรของของคนเมืองนั้นนะครับ เอ่อ ไอการแข่งแบบนี้ก็คือการแข่งที่เหมือนให้ให้นักปั่นหรือคนคนแข่งเนี่ย เดินทางไปจากเมืองนึงไปเมืองนึงยังไงก็ได้ครับจะข้ามทุ่งนา ข้ามแม่น้ำข้ามสวนยังไงก็ได้ขอแค่เอาจักรยานไปถึงเส้นชัยอะครับก็ก็ถือว่าชนะแล้ว มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าการปั่นนะ <laughs> มันอาจจะเรียกว่าการแบกมากกว่าเพราะว่า ด้วยด้วยด้วยกติกาที่ค่อนข้างพิลึกพิลั่นแบบนี้มันก็เลยทำให้ภาพชินตาของการแข่ง Cyclocross ในยุคก่อนเนี่ย มันไม่ใช่ภาพการปั่นจักรยานบนทางนะแต่มันคือการแบกจักรยานบนไหล่แล้วก็ก็เห็นนักปั่นเอ่อไม่ใช่นักปั่นอาจจะเป็นเป็นผู้แข่งเนี่ยกำลังวิ่งแบกจักรยาน อ่าย่ำโคลนย่ำทุ่งนากันนะครับ เอ่อมันก็เลยมีมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งซึ่ง Cyclocross ถูกเรียกกันก็คือว่าคำว่า steeple chasing นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปแปลเป็นดิกไทยปกติเนี่ยจะชอบแปลว่าการแข่งขี่ม้าข้ามสิ่งกีดขวางนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันความหมายคือว่า มันคือการ มันคือมันเป็นการอธิบายลักษณะของการการแข่งแบบนี้ครับก็คือว่าอย่างที่ผมบอกคือ คนใช้จักรยานหรือคนแข่งเนี่ย จะไม่ได้ปั่นเฉยๆแต่ว่ามันคือการแบกจักรยานเพื่อเพื่อวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางครับข้าม ไม่ว่าจะเป็นข้ามเนินหรือว่าอาจจะวิ่งย่ำโคลนเพราะว่าการวิ่งมันเร็วกว่านะครับแล้วมันมันก็เป็นกติกาซึ่งอยู่กับกีฬาประเภทนี้มานานมากๆนะครับ ตัว Cyclocross เนี่ยก็ก็แข่งแบบนี้ครับคือมีการแข่งในระดับ local ฮะตามประเทศต่างๆตามเมืองต่างๆเมืองเล็กๆประมาณนี้ฮะ ทำอย่างเงี้ยอยู่หลายสิบปีครับจนกระทั่งปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะฮะ ประธานสมาพันธ์จักรยานโลกครับหรือ ยู ซี ไอ ก็เริ่มจัดการแข่ง Cyclocross แบบชิงแชมป์โลกครั้งแรกนะครับถามว่าทำไม ยู ซี ไอ ถึงถึงต้องมาจัดการแข่งประเภทนี้ผมว่ามันคือความนิยมฮะก็คือว่าจริงๆแล้วการแข่งแบบ Cyclocross เนี่ย มันเป็นการแข่งแบบ อารมณ์เป็นเหมือนแบบประเพณีพื้นบ้านนะครับก็คือแข่งกันในหมู่คนเล็กๆแล้วก็ตามเมืองต่างๆแล้วพอทำไปทำมามันเคยมันกลายเป็นของฮิตขึ้นมาเข้าครับ พอเป็นของฮิตปุ๊บเนี่ยคนที่มาลงมามาลงแข่งมันก็มีมากขึ้นพอคนมีมากขึ้นก็จะไม่ได้มีแค่นักปั่นสมัครเล่นละบางทีก็จะมีนักปั่นที่เป็นนักกีฬาจักรยานนะครับซึ่งยุคนั้นเนี่ย สัก Tour de France จะเริ่มจะเริ่มหลังจากหลังจาก หนึ่งเก้าศูนย์สอง ไม่ไม่นานมากนะฮะ ก็จะเริ่มมีนักกีฬาจักรยานที่เป็นจักรยานถนนเนี่ยนะครับมาลงแข่ง Cyclocross อารมณ์เหมือนแบบมาร่วมสนุกอะครับแต่ก็เป็นการร่วมสนุกแบบจะมาแข่งด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้การแข่ง Cyclocross เนี่ยมันเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในที่สุด ยู ซี ไอ ก็เข้ามาเพราะว่ามันก็เขาลงมาก็เพื่อ จัดการแข่งนะครับเป็นระดับชิงแชมป์โลกซึ่งก็การันตีว่ามันได้รับความนิยมแน่ๆนะครับมีคนมาดูแน่ๆมีนักปั่นมามาลงแข่งแน่ๆนะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้กีฬาของกีฬา Cyclocross มันดังเนี่ยส่วนหนึ่งคือมันเข้าถึงง่ายครับ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเราพูดถึงกีฬาจักรยานนะครับ เอาฝั่งเราเอาฝั่งคนดูก่อนถ้าเกิดว่าเราจะดูกีฬาจักรยานเนี่ย พอพอพูดถึงกีฬาจักรยานส่วนมากคนจะนึกถึง จักรยานถนนหรือว่า road bike ก่อนแล้วก็จะชอบนึกถึง Tour de France ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งที่ค่อนข้างดังนะฮะ แต่ว่าการแข่งจักรยานมันมีหลายแบบครับมันมีทั้งเสือภูเขา บี เอ็ม เอ็กซ์ และที่สำคัญก็คือ Cyclocross นะครับซึ่งพอเราพอเราจำแนกแบบออกมาเนี่ยก็จะพบว่าการ แข่งจักรยานที่อยู่ในที่ปิดเนี่ยจริงๆแล้วว่า มันจะสามารถดึงดูดผู้ชมได้ได้มากกว่าเพราะว่า เอ่อหมายถึงว่าผู้ชมที่จะไปจะเดินทางไปดูที่สนามนะครับไม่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 ใช่ในแง่แบบดูแบบไหนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าดูแบบไหนก็ได้เนี่ยก็จะอาจจะต้องบอกว่า Tour de France หรือว่าจักรยานถนนก็ยังก็ยังได้รับความนิยมในในแง่ของจำนวนผู้ชมมากกว่าเพราะว่า คนดูสามารถดูจากทีวีที่บ้านได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวัดเฉพาะกีฬาจักรยานที่คนสามารถไปดูที่สนามเนี่ย เอ่อมันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างครับที่ที่สามารถไปดูที่ไปดูที่สนามแบบสนามปิดได้นะครับอย่างเช่นเอ่อจักรยานแบบ track นะครับแข่งกันในลู่ในเวโรโดม เอ่อแข่งเสือภูเขานะครับแข่งตามตามทาง trail ต่างๆนะครับแล้วก็มี Cyclocross เนี่ยนะฮะที่ที่จะแข่งในสนามปิด ซึ่ง จริงแล้วพอพอ เอ่อเป็นการแข่งแบบปิดแบบนี้มันทำให้การไปดูกีฬาจักรยานเนี่ย มันไม่ยากมากครับ นึกภาพตามว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องไปดูสมมติว่าเป็นไปดู Tour de France กันนะฮะ เวลาคุณไปดู Tour de France สิ่งที่คุณต้องทำจริงๆคือการนั่งรอครับก็คือนั่งรอแค่กลุ่มจักรยานผ่านไปแล้วการเป็นการนั่งรอหลายชั่วโมงด้วยบางทีมันก็ คือคือผู้จัดเขาก็จะมีความพยายามที่จะทำให้การแข่งนั้นมันดู มีสีสันมากขึ้นนะครับมี คาราวานต่างๆและพอมาทำเป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นประเพณีหรือว่าเป็นวัฒนธรรมเนี่ยการมาดูจักรยานถนนเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่การดูจักรยานแต่ว่ามันเป็นการมาปิกนิกมาผ่อนคลายมาเอ่อ พักผ่อนนะครับพูดง่ายๆแต่ Cyclocross เนี่ยมันก็เป็นการเป็นการมาดูที่ง่ายกว่านะครับแล้วก็เป็นการดูกีฬาจริงๆก็คือดูคนแข่งแข่งกันในกันในลูปจริงๆนะครับแล้วก็ มันก็เป็นลูปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ รอบหนึ่งก็สักประมาณโลนึงหรือว่าสองโลครับประมาณนี้ เอ่อถ้าเกิดว่ากลับมาดูที่จักรยานนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าจักรยาน Cyclocross เนี่ยถ้าถ้าโดยพื้นฐานมันเองเนี่ยมันจะมีพื้นฐานหรือว่ามี base มาจากจักรยานเสือหมอบนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวลักษณะการแข่งด้วยมั้งครับที่ที่ค่อนข้างที่จะต้องจำเป็นที่ต้องใช้จักรยานที่น้ำหนักเบานะครับ ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาเขาจะต้องปั่นขึ้นเขานะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าเขาจะต้องแบกจักรยานครับคือการการแข่ง Cyclocross พอมันเริ่มต้นอย่างนั้นนะเริ่มต้นจากการแข่งแบบข้ามวิ่งข้ามทุ่งนากันนะครับมันเลยทำให้สิ่งนี้มันติดมา ติดมากับกับกีฬาประเภทนี้มันก็เลยทำให้จักรยานเนี่ยต้องอ่าถ้าถ้าจะให้ดีจักรยานที่จะถูกใช้เพื่อการแข่ง Cyclocross เนี่ยก็ควรจะต้องเบานะครับและที่สำคัญควรจะต้องอ่าทำให้แบกง่ายนะครับแบกแบกบนบ่าบนไหล่ง่ายครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตรงตรงท่อนอนด้านบนนะครับของจักรยานเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Cyclocross นะครับ ตัวสายเกียร์เนี่ยเขาจะเอาสายเกียร์ไปไว้ด้านบนแทนที่จะไว้ด้านล่างของท่อนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้ด้านบนเนี่ยเวลาแบกแบก ขึ้นบ่าขึ้นไหล่เนี่ยสายสายเกียร์มันสายเกียร์สายเบรกมันจะไม่ไม่ไปบาดไหล่ครับพูดง่ายๆก็แบกง่ายกว่าแล้วก็ควรจะเบานะครับ เอ่อ ตัว Cyclocross เนี่ยจริงๆแล้วมัน คือการแข่งเนี่ยมันมันค่อนข้างจะตีคู่กันมากับจากจักรยานเสือภูเขานะครับ ถ้าถามว่าทำไมมันมันถึงดังหรือว่าได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะในในยุโรปเนี่ย ก็มีหลายปัจจัยครับคือ เอ่อ อาจจะเป็นกีฬา คืออย่างแรกคือมันเป็นกีฬาที่ที่เหมาะกับสภาพอากาศเนาะเหมาะเหมาะกับสภาพเส้นทางด้วยเพราะว่า ในยุโรปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราดูในทั้งปีเนี่ยนะครับมันจะมีช่วงที่อ่าเป็นช่วงเอ่อที่ค่อนข้างแข่งกีฬาอะไรกันค่อนข้างยังลำบากคือช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงช่วงประมาณฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวนะครับแต่ว่า Cyclocross เนี่ยยังสามารถแข่งได้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงพีคด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ถนนหรือว่าตัวเส้นทางหรือว่าเส้นทางการแข่งแลบเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะเต็มไปด้วยโคลนมีอุปสรรคแล้วก็ยิ่งมีมากยิ่งยิ่งดูสนุกนะครับพูดง่ายๆแล้วก็ที่สำคัญอีกข้อนึงผมว่าก็เป็นเป็นปัจจัยที่ที่ที่เกี่ยวข้องเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงก็คือว่าไอ้การจัดแข่ง Cyclocross เนี่ยจริงๆแล้วมันจัดง่ายครับ คือค่าจัดมันไม่แพงมากฮะถ้าลองลองนึกภาพตามว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องจัด ระหว่างการ choice A คือเป็นจักรยานเสือหมอบนะครับ จัดครั้งหนึ่งเนี่ยต้องปั่นข้ามเมืองเอ่อข้ามจังหวัดแล้วกันฮะถ้าถ้าเกิดว่าอธิบายง่ายๆสมมติว่าจากกรุงเทพไปชลบุรีอ่าถ้าเกิดว่าคุณต้องจัดคุณก็ต้องมีการดีลกันระหว่าง จังหวัดกรุงเทพแล้วก็ตัวชลบุรีมีการวางเส้นทางซึ่งก็ต้องหาทางเลี่ยงเอ่อเลี่ยง รถใหญ่นะครับแล้วก็ต้องหาทางที่จะปิดถนนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการแข่งเสือภูเขาเราก็อาจจะต้องหาเส้นทางเทรลที่มันค่อนข้างท้าทายนะครับคำว่าท้าทายของเสือภูเขาเนี่ยมันจะต่างจาก Cyclocross คือ เสือภูเขามันจะมีสิ่งกีดขวางที่มันโหดกว่าครับต้องข้ามหินข้ามห้วยอะไรต่างๆ แต่ว่ากับตัว Cyclocross เนี่ย เวลาจัดแข่งทีนึงอะครับมันก็คือเป็นแลบเป็นเป็นทางบนทุ่งเป็นทุ่งหญ้าครับสั้นๆแล้วก็ สิ่งกีดขวางเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าคุณไปดูพวกวิดีโอที่เป็นวิดีโอบันทึกการแข่ง Cyclocross ก็จะเห็นว่าส่วนมากก็คือทางโคลนนะครับ อาจจะมีท่อนไม้มีสิ่งกีดขวางมีบันไดบ้างนะครับแต่ว่ามันมันก็จะไม่โหดมากเท่า เสือภูเขาฮะ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้การแข่ง Cyclocross มันมีค่อนข้างบ่อยเพราะว่ามันจัดง่ายฮะแล้วมันไม่แพงแล้วมันก็มีคนมาดูเยอะด้วยฮะ แล้วก็จัดในพื้นที่ที่มันไม่ต้องเดินทางออกไปนอกเมืองมากนักนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นเสือภูเขาบางทีการหาทาง trail แบบนั้นมันค่อนข้างจะต้อง เอ่อหายากนิดนึงฮะคือต้องต้องเดินทางออกไปนอกเมืองมากหน่อยถึงจะหาเส้นทางแบบนั้นได้และมันต้องอยู่ในป่าด้วยนะครับแต่ว่า Cyclocross เนี่ยมันสามารถจัดในทุ่ง เปล่าๆได้ครับเราหาวิธีการ create กันเองก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปนอกเมืองออกนอกเมืองมากนะครับมันก็เลยทำให้มันได้รับความนิยมด้วยนะครับก็เป็นก็เป็นเหตุผลหนึ่ง แต่ว่าสงสัยกันไหมครับว่าทำไม Cyclocross ถึงดังในยุโรปแต่ว่า ไม่ดังในเอเชียเลยหรือว่าอาจจะมีแต่ว่าน้อยมากนะฮะก็ คำตอบมันก็อาจจะกลับมาที่ตัวเอกลักษณ์ของ Cyclocross นะครับก็คือตัวสภาพอากาศเส้นทางต่างๆในยุโรปเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่ มีหิมะ หน้าหนาวก็มีความโหดร้ายของเส้นทางอยู่มีโคลนมี สิ่งกีดขวางต่างๆนะครับซึ่งก็เหมาะกับการแข่งแบบนั้นแต่ว่าในเอเชียเนี่ยจริงๆแล้วมีแต่ว่าไม่ไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าที่ผมค้นๆดูเนี่ยจริงๆแล้วเคยมีความพยายามจะจัด Cyclocross ในจีนนะครับซึ่งก็ ก็เป็นความพยายามที่จะที่คือเขาก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเส้นทางมันมันมันเหมาะมันสามารถจัดแข่งได้เนี่ย ไปจัดประเทศประเทศอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอจัดในเอเชียเนี่ยจริงๆแล้วตัว เอ่อ ผมคิดว่า กีฬาประเภทนี้มันมันมีความต้องสะสมระยะทางหรือว่าสะสมตัว เอ่อ วัฒนธรรมของมันเหมือนกันนะฮะบางทีการเอ่อเป็นการเป็นกีฬาที่มันจัดที่ใดที่หนึ่งอยู่เป็นเวลาระยะเวลาหลายร้อยปีเนี่ยมันก็มีผลทำให้สิ่งนี้มันไม่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือวัฒนธรรมของผู้คนนะฮะ เรื่องนี้ Cyclocross มันอาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมของเอเชียมากนักอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นนะฮะไม่ไม่นานมากแต่กับยุโรปทางฝรั่งเศสเบลเยียมอะไรพวกนี้มันมันอยู่มานานกว่าแล้วก็มันเลยทำให้ผู้คนรู้สึกว่าอินกับมันหรือชินกับมันมากกว่านะครับ กีฬาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นเรื่องประหลาดนะครับมันเป็นการแข่งขันเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นความบันเทิงเช่นเดียวกันนะครับในฐานะผู้ชมนะครับเป็นความบันเทิงที่อยู่คู่มนุษยชาติมาช้านานนะครับเช่นเดียวกันกับจักรยาน Cyclocross นะฮะมันก็เป็นกีฬาที่ เอ่อเป็นความบันเทิงที่เราก็ดูกันมาเนิ่นนานนะครับมีส่วนทำให้เกิด วัฒนธรรมต่างๆมากมายนะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออจักรยานมันไม่ใช่แค่พาหนะที่เกิดขึ้นจากจุด A ไปจุด B อย่างเดียวแล้ว แต่ว่ามันเป็น หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของประวัติศาสตร์หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าถึงกันได้นะครับผ่านการดูกีฬานะครับแล้วมันนี่ก็คือเรื่องราวของ Cyclocross นะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็ หวังลึกๆว่า เอ่อ Cyclocross อาจจะเกิดขึ้นในไทยบ้างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าทำได้จริงไหม แต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นจักรยานประเภทไหนก็ตามนะครับ ถ้ามันสนุกก็ทำไปเถอะครับ ถ้ามันสนุกเราก็ยิ้มให้มัน แล้วเราก็พยายามที่จะ เอ่อ อยู่กับมัน อย่างน้อยสีสันเหล่านี้มันก็ มันก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ความหลากหลายเนี่ยมันก็จำเป็นกับทุกๆวงการนะครับ ไม่ใช่แค่วงการจักรยานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วพบกับ New Bike Day ตอนต่อไป เอ่อ อาจจะไม่ใช่อาทิตย์หน้านะครับ แต่ว่าก็หวังว่าจะได้จะมาเจอกันบ่อยขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
New Bike Day Podcast เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี